ມື້ນີ້ວັນທີ 29 ເດືອນມີນາ. ຂອບຄຸນພະເຈົ້າສຳລັບມື້ນີ້. ຕານິນຕື່ນຂຶ້ນມານະ ຕີ 5 ວ່າຈະມານະ ເຜີຍຂ່າວປະເສີດ ມາໜູນໃຈພີ່ນ້ອງນະ ເລື່ອງພະຄຳຂອງພະເຈົ້າ. ແຕ່ບັງເອີນ ຂອບຄຸນພະເຈົ້າທີ່ພະເຈົ້າສົ່ງຄລິບຂອງອາຈານທ່ານໜຶ່ງ ທີ່ເພິ່ນອ້າງຕົວເອງວ່າເປັນສາດສະດາອາຈານນີ້ນະ. ເພິ່ນວ່າມີຄົນກຸ່ມໜຶ່ງສວຍໂອກາດ.
หนึ่งที่คือสวรรค์นิรันดร์ ที่ที่สองคือนรกนิรันดร์
เมื่อวานเกิดแผ่นดินไหวที่กรุงเทพ หลายคนตกใจกลัว หลายคนตื่นตระหนก แต่กลับมีคนบางคนฉวยโอกาสประกาศศาสนากลางห้างว่านี่คือวันสิ้นโลก
โลกที่กำลังพินาศใบนี้คือการที่เราจะกลับใจเข้ามาหาพระเจ้า
หลายคนคิดว่านี่มันเป็นเรื่องที่ผิดกาลเทศะ มันไม่ใช่เพราะว่าเขาไม่ได้เชื่อในพระเจ้า แต่มันเกิดจากการที่เขาตั้งคำถามว่าถ้าเป็นพระเยซูคริสต์ พระองค์จะทำแบบเดียวกับคนกลุ่มนี้หรือเปล่า ผมจะบอกว่าพระเยซูคริสต์ไม่ได้ทรงสอนให้คริสตชนทั้งหลายเป็นแบบเดียวกับคนกลุ่มนี้ พระองค์ทรงสอนถึงเรื่องของชาวสมาเรียใจดี แม้ว่าตัวชาวสมาเรียคนนี้จะถูกชาวยิวรังเกียจ แต่เขากลับให้ความช่วยเหลือ ให้น้ำ พันผ้าพันแผล พาคนที่บาดเจ็บที่รังเกียจเขานั้นไปรักษา ซึ่งคนแบบชาวสมาเรียใจดีนี่แหละ เป็นคนที่พระเยซูคริสต์ต้องการให้พวกเราเป็นครับ นั่นคือการที่เรานั้นต้องรักเพื่อนบ้าน ถ้าเราจะประกาศถึงพระเยซูคริสต์ทรงรักพวกเขา แต่ตัวเราเองกลับไม่สามารถแสดงความเมตตาในยามหน้าสิ่วหน้าขวานแบบนี้ได้ คุณก็คือนักศาสนาครับ คุณคือวิญญาณศาสนา คุณไม่ใช่สาวกของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ได้ทรงสอนพวกเรา ผมขอบอกคนกลุ่มนี้นะครับว่าถ้าคุณจะประกาศพระเยซู คุณต้องประกาศด้วยใจที่มีความเมตตา ไม่ใช่ประกาศแบบคนคลั่งศาสนา พระเยซูทรงตรัสสอนในตอนท้ายว่า คนที่ได้รับชีวิตนิรันดร์ไม่ใช่คนที่พูดเสียงดังที่สุด ไม่ใช่คนที่ประกาศพาคนมาเจอพระเยซูคริสต์ได้มากที่สุด แต่เป็นคนที่แสดงความเมตตาแบบชาวสมาเรียใจดีคนนี้ครับ
ກຸ່ມໄຫນລະຄັບ? ກຸ່ມທີ່ວ່າເດີນຂະບວນປະທ້ວງລັດຖະບານໄທບໍ? ຫຼືວ່າກຸ່ມທີ່ລັດຖະບານໄທກວາດລ້າງກຸ່ມສໍ້ໂກງອອນລາຍນີ້ນະ ກຸ່ມນັ້ນບໍ? <laughs> ເຖິງຂະໜາດນີ້ເລີ ກຽດຊັງເຂົາຂະໜາດນັ້ນນະ ອິດສາເຂົາເລີ ອິດສາເຂົາຈະມີຜູ້ທີ່ມາຮັບເຊື່ອພະເຢຊູນີ້ຫຼາຍ ແນວນັ້ນບໍ?
ຜົມບໍ່ເຂົ້າໃຈວ່າອາຈານທ່ານນີ້ນີ້ນະ ເປັນອາຈານຂອງຄຣິສຕຽນບໍ່ ຫຼືວ່າເປັນອາຈານຂອງພະອື່ນ? ເປັນຫຍັງອາຈານທ່ານນີ້ຈຶ່ງມີການຕໍ່ສູ້ກັບຊາວຄຣິສຕຽນທີ່ເຜີຍຂ່າວປະເສີດ ບໍ່ໃຫ້ແຜ່ນດິນຂອງສະຫວັນນີ້ກວ້າງອອກ, ໃຫ້ແຜ່ນດິນຂອງສະຫວັນນີ້ແຄບເຂົ້າ? ຜູ້ໃດເວົ້າແນວໃດກໍຜິດໝົດ. ແລະ ກຸ່ມຂອງທ່ານນີ້ນີ້ກຸ່ມຫຍັງແຫຼະ ທີ່ວ່າຢູ່ໃນເຫດການທີ່ເກີດຂຶ້ນນີ້ນະ? ຕອນນັ້ນເພິ່ນກຳລັງສອນວ່າ ເລື່ອງການຂຽນຜິດ, ຂຽນອີ່ຫຍັງຜິດ? ຂຽນພະຄຳພີນີ້ບໍ່ຜິດ, ບໍ່ມີຜິດຈັກໜ້ອຍ. ພະຄຳພີທີ່ຂໍ້ຄວາມຂອງພະເຈົ້າຢູ່ໃນພະຄຳພີນີ້ມາຈາກພະເຈົ້າທັງນັ້ນ. ອາຈານກຳລັງຈະດຶງຄຣິສຕຽນນີ້ອອກຈາກຄຣິສຕຽນໄປເຊື່ອພະອື່ນ. ຢູ່ໃນພະຄຳພີໃໝ່ ທ່ານເປົາໂລເວົ້າຢູ່ໃນຟີລິບປີ ຟີລິບປອຍ ພາສາລາວຟີລິບປອຍ ບົດທີ 1 ຂໍ້ທີ 14 ເຖິງ 18.
พระคริสตธรรมคัมภีร์ พระธรรมฟีลิปปี ฟีลิปปีบทที่ 1 การทักทาย จากการที่ข้าพเจ้าถูกคุมขัง และพวกเขามีความกล้ามากขึ้นที่จะกล่าวพระวจนะโดยปราศจากความกลัว จริงอยู่ที่มีบางคนประกาศพระคริสต์ด้วยความอิจฉาและการวิวาท แต่ก็มีบางคนที่ประกาศด้วยเจตนาดี ฝ่ายหนึ่งประกาศด้วยความรัก โดยรู้ว่าข้าพเจ้าได้รับการแต่งตั้งไว้ให้กล่าวปกป้องข่าวประเสริฐนั้น แต่อีกฝ่ายหนึ่งประกาศพระคริสต์ด้วยการชิงดีกัน ไม่ใช่ด้วยความบริสุทธิ์ใจ จงใจจะเพิ่มความยากลำบากแก่ข้าพเจ้าในระหว่างถูกคุมขัง แต่จะเป็นอะไรไปล่ะ ไม่ว่าจะประกาศด้วยการเสแสร้งหรือด้วยความจริงใจ พระคริสต์ก็ถูกประกาศไปในทุกที่ เรื่องนี้แหละที่ทำให้ข้าพเจ้ายินดี และข้าพเจ้ายังจะมีความยินดีต่อไปด้วย
ເລື່ອງການເຜີຍຂ່າວປະເສີດນີ້ນະ, ເລື່ອງການສອນນີ້ນະ, ສອນຖືກ ສອນຜິດ ສອນແນວໃດກໍແລ້ວແຕ່ ທ່ານເປົາໂລບໍ່ໄດ້ຫ້າມ, ທ່ານເປົາໂລມີຄວາມຍິນດີນີ້ນະ. ເພາະສະນັ້ນແຫຼະ ທ່ານເປົາໂລຈຶ່ງໄດ້ປົກປ້ອງຄົນທີ່ເຜີຍຂ່າວປະເສີດທັງຫຼາຍນີ້ນະ ແລະ ທ່ານຄືບໍ່ປົກປ້ອງເຂົາແຫຼະ? ຄືອິດສາລິດສະຫຍາເລື່ອງການເຜີຍຂ່າວປະເສີດນີ້, ທ່ານຂັດຂວາງບໍ່ໃຫ້ແຜ່ນດິນຂອງສະຫວັນນີ້ກວ້າງອອກ, ທ່ານຂັດຂວາງໃຫ້ແຜ່ນດິນສະຫວັນນີ້ແຄບເຂົ້າ. ຕອນແຜ່ນດິນໄຫວນີ້ນະ, ท่านบ่ได้เรียกหาพระเจ้าเลย ว่าให้ปกป้องชีวิตของประชาชนไทย ท่านบ่ได้เรียกเลย ท่านแค่เรียกเมีย และก็ถิ่มเมียอีก เห็นแก่ตัว กลัวตาย แล้วก็โทรศัพท์ไปหายาติพี่น้องหรือว่าลูกอยู่บ้าน ให้ออกจากบ้าน ท่านบ่ได้รักเพื่อนบ้านเท่ากับตัวเอง ท่านคือบ่อธิษฐานพระเจ้าให้พระเจ้าปกป้องชีวิตของประชาชนไทย และปกป้องครอบครัว ลูกเต้า ญาติพี่น้อง ท่านเห็นแก่ตัว ท่านไม่ใช่คริสเตียน
โคมไฟมันแกว่ง ลมเหรอ ใช่เหรอ แผ่นดินไหวเหรอ เฮ้ย แผ่นดินไหว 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 ที่รัก ออกมานอก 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 ออกไปนอก ออกมา แผ่นดินไหว ออกมานอก เอ๊ะ แผ่นดินไหวใช่ไหม แผ่นดินไหว แผ่นดินไหว โอเค โอเค ป๊าป๊า ป๊าป๊าจะออกนอก ลูกออกมานอกบ้าน ลูกออกมานอกบ้าน โอเค
ท่านบ่ได้อ่านพ้อหรือพระเยซูเว้าว่า ถ้าผู้ใดกลัวตายน่ะ จะบ่ได้ชีวิต ถ้าหากท่านผู้ใดบ่กลัวตายน่ะ จะได้ชีวิต เอเมน ฮาเลลูยา